สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือครูเจนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดินในท้องถิ่นของเรานะคะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมารู้จัก ลักษณะทางกายภาพของดินซึ่งจำแนกได้สามชนิดนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วน หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันว่าดินแต่ละชนิดนะคะที่เรารู้จักว่าเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายมีลักษณะทางกายภาพอะไรบ้างนะคะอ่าดินเหนียวนะคะก็จะเป็นดินที่มีเนื้อละเอียด เม็ดดินมีขนาดเล็กนะคะ เมื่อสัมผัสจะลื่นมือส่วนดินร่วนเนื้อดินก็จะละเอียดเหมือนกันนะคะแต่ละเอียดปานกลางเม็ดดินมีขนาดเล็กนะคะมีซากพืชซากสัตว์มีความอุดมสมบูรณ์นะคะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดู กันอีกนิดนึงนะคะว่าดินที่เรารู้จักนะคะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวทวนกันอีกรอบนึงดินเหนียวเนื้อดินก็จะละเอียดเม็ดดินมีขนาดเล็กนะคะเด็กยังจำได้ใช่ไหมคะว่าบริเวณป่าชายเลนที่เราเคย อ่ะดูที่เราเคยเรียนรู้กันส่วนใหญ่มักจะเป็นดินเหนียวนั่นเองนะคะ ส่วนดินร่วนก็จะเป็นดินที่มีเนื้อดินละเอียดปานกลางนะคะเม็ดดินมีขนาดเล็กแต่เล็ก อ่ะเล็กไม่สู้ดินเหนียวนะคะดินเหนียวเล็กกว่านะคะแล้วดินร่วนก็จะเป็นดินที่มีซากพืชซากสัตว์นะทับถมกันอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ดินร่วนมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะที่จะปลูกผักนะคะปลูกพืชผักสวนครัวหรือปลูกผักผลไม้นั่นเองนะคะมาดูกันนะคะวันนี้ครูเจก็จะมีงานที่มอบโดยการเติม คำในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ เป็นงานที่หกนะคะมีทั้งหมดอยู่ สิบข้อนะคะ สิบข้อแต่ละข้อก็จะให้เด็กๆนะคะเลือก คำตอบนะคะ ไปเติมคำตอบที่ครูจะให้เด็กๆเลือกนะคะก็ เป็นคำตอบเกี่ยวกับ ชนิดของดินนี่แหละนะคะ ส่วนการเรียนในวันนี้ครูเจก็ขอ